Good ดี ซี เอ ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีสักหนึ่งแปลงครับ แปลงนี้ตั้งอยู่อำเภอเมืองครับอ่าเราจัดล็อกขายนะฮะ เริ่มที่ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปลงนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟป่าหวายนะครับ ที่เราเห็นนะครับอ่านั่นคือรถไฟนะฮะแล้วก็ แปลงสีเขียวๆนะจะเป็น นาข้าวนะครับที่ลูกศรสีแดงชี้ครับสองแปลงนี้ครับ คือที่ดินของเรานะครับ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะครับคือ มันสะดวกสบายยังไงนะเดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้ฟังนะครับ แปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่าง ถนนบายพาสนะครับเพียงแปดร้อยเมตรเองนะฮะ จากบายพาสก็ไปอีกประมาณ หกเจ็ด โลก็จะถึง ห้างโรบินสัน ห้างไทยวัสดุแล้วก็บริษัทมินิแบร์นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายมุมสูงนะฮะ ถนนทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ก็จะมี ถนน รอบที่นะครับ ไฟฟ้าประปาเรามีให้พร้อมนะฮะ นี่นะครับจะเป็นสองแปลงนะฮะ เราจะเปิดขายแปลงเล็กก่อนนะครับแปลง แปลงเล็กก็ประมาณหกล็อกนะฮะ อันนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับเราจะยังไม่ได้เปิดนะฮะ จะเห็นได้ว่าจะอยู่ใกล้ชุมชนนะครับจะไม่เปลี่ยวนะครับ ออยู่ใกล้สถานีรถไฟนะฮะ เดิมทีตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ แต่ด้วยเหตุผลใดผมก็ไม่ทราบนะครับเขาจะย้ายนะฮะ ไปอยู่ที่ทางแยกท่าวุ้งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางเข้ากันนะครับ คือ ตอนเข้าอ่ะผมเข้ามาทางวงเวียนสระแก้วนะครับแต่ตอนนี้ผมจะพามาดูทางเข้า ตรง ถนนบายพาสนะครับ ตรงนี้คือถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาเนี่ย ก็จะไปสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็ไปสถานีรถไฟฟ้าของลพบุรีนะครับ เสร็จปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปโรบินสันไทยวัสดุ ก็บริษัทมินิแบร์นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูทางเข้ากันก่อนนะครับ นี่ทางกำลังก่อสร้างนะฮะบายพาส กำลังขยายสี่เลนนะฮะ ตรงนี้นะครับเขาเรียกทางเข้าบ้านป่าหวายนะฮะ ก็สังเกตป้ายง่ายๆนะครับจะมีป้ายอุ่นรักแล้วก็ จะเป็น ป้ายบ้านป่าหวายนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนต้นไม้มันจะบังนะฮะ สังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางไปโรบินสันดีกว่าทางไปห้างดีกว่า เราก็ ขับไปต่อเลยนะครับจากเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวขวามาเอ้ยเราเลี้ยวซ้ายมานะครับ เราเลี้ยวซ้ายมานะครับก็อีกประมาณเนี่ยผมขับมาประมาณ ห้าหก โลละ ถึงนะครับซ้ายมือโรบินสันนะครับขวามือก็จะเป็นไทยวัสดุนะครับ ตรงไปก็จะไปเชื่อมกับ ถนนพหลโยธินนะฮะ อันนี้ผมกำลังขับผ่านหน้าห้างนะครับผมจะไม่แวะเข้าไปนะ ห้างโรบินสันก็ฝั่งนี้ก็จะติดกับไบพาสอีกฝั่งหนึ่งก็จะ ติดกับ พหลโยธินนะฮะแล้วก็ตรงข้าม ก็จะเป็น บริษัทมินิแบร์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปอ่ะขวามือก็จะเป็นมินิแบร์ละ ทีนี้ท่านที่ทำงานมินิแบร์นะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานละ สามารถซื้อที่ดินเราสร้างบ้านได้สบายเลยครับ ใช้เวลาเดินทางมาทำงานไม่เยอะนะครับไม่ต้องตื่นเช้านะฮะ นี่คือพหลโยธินนะครับเส้นนี้ก็จะ มีห้างตลอดทางนะครับ ห้างสรรพสินค้าลพบุรีถือว่าเยอะมากนะครับนี่เราผ่านหน้าโรบินสันมา จากโรบินสันมาตรงนี้ ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะฮะก็เจอแมคโครละ เจอห้างแมคโครนะฮะ ปุ๊บห้างตรงแถวเนี้ยห้างถนนเส้นเนี้ยจะห่างกันไม่ถึงกิโลครับ แมคโคร โฮมโปร โลตัส แล้วก็ไป บิ๊กซีนะฮะ ซึ่งก็ เมืองลพบุรีนี่ก็ถือว่าห้างเยอะสะดวกสบายนะครับ ก็น่าอยู่พอสมควรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีนะครับไว้ให้พิจารณากันอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้จัดล็อกครับล็อกละหนึ่งร้อยตารางวานะครับ ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาท น้ำไฟพร้อมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ